ใครเคยเป็นบ้างคะ เหนื่อย เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อย61ยังวิ่ง10โลได้อยู่เลยนะ วิ่งกันไหม ไม่ต้องวิ่งค่ะ เดินก็ได้เนาะเดินก็ได้ แต่อยากให้ออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็บางทีเรารู้สึกว่าอารมณ์เราหงุดหงิดทำไมวันนี้ใครพูดอะไรเราฉุนเฉียวจังเลย แสดงว่าฮอร์โมนเราผิดปกติแล้ว จะมีบางส่วนที่สังเกตตัวเองได้นะคะ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้น แล้วมันขึ้นแบบขึ้นขึ้นหายหายหรือยังไงเนี่ยเราก็ต้องสังเกตนะคะ รวมถึงสมองมึนงง เอ๊ะทำไมวันนี้ปวดหัวบ่อยจัง ทำไมมีไมเกรนมา ทำไมนอนไม่หลับอย่างเงี้ย พออ่ะข้างๆสะกิดไม่เอาอ่ะวันนี้ไม่มีอารมณ์ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตัวเองจะผิดปกตินะ เพราะธรรมชาติของคนเราถ้าเราสุขภาพดี เราจะไม่เป็นพวกนี้เลยนะคะ รวมถึงนอนดึกมีสิว กินของหวานมากมีสิว แต่สิวเนี่ยสังเกตไหม ถ้าไปหาหมอนะ มันก็จะหายแบบมีตุ่มๆเขาเรียกว่ามีหลุมมีบ่อหน้าไม่เนียนค่ะ แต่ถ้ามาดูหน้านะบางคนที่เป็นหนักๆหายสนิทเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าเอ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเพราะการสร้างเซลล์ใหม่ใต้ผิวหนังทำให้มาเสริมตัวเขาเรียกว่าผิวหนังธรรมชาติของเรานะคะ ดีมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็มีเรื่องปวดข้อบางคนเป็นนะ แล้วก็เหงื่อออกตอนกลางคืน หรือบางคนเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้ามันเป็นยังไงอะบางทีมันคิดโทษตัวเองไง โทษตัวเองแล้วหรือบางทีเราแวงคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการพวกนี้เข้ามานะคะ อันนี้คือจุดบ่งบอกนะคะ ว่าฮอร์โมนเราผิดปกติ เพราะฉะนั้นเราทาครีมเรามากขึ้นก็ได้ เราทากลางคืนแล้วเราก็ดื่มน้ำตาม อย่าลืมสำคัญที่สุดคือการดื่มน้ำเพราะว่าครีมเราจะเดินเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยด้วยน้ำนะคะ ทานน้ำในอุณหภูมิปกติอย่างน้อยหนึ่งแก้ว แต่เรากินน้ำเก่งไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆ คุณจะสังเกตว่าปัสสาวะคุณก็ขาว ถ้าขาวแสดงว่าเราสะอาดถูกไหมคะ เนาะ ทีนี้มันมีเรื่องของระบบประสาทเยอะมากเลยอูไม่ต้องรู้ก็ได้ไหม แต่ว่าจำเป็นนะ เพราะว่าเวลาที่สื่อประสาทเนี่ยขั้วบวกขั้วลบมันไม่สื่อกัน เราจะมีอาการไงมือชาเคยเป็นไหม ทำไมถึงเริ่มเป็นเอ๊ะนั่งแล้วมันไม่ได้มือชาเท้าชาทำไมเราเริ่มเป็นนั่นแหละค่ะมีปัญหาละเราต้องไปเสริมตัวนั้นเราขาดวิตามินตัวไหนเราขาดอะไรบางทีพวกนี้เราไม่ต้องเป็นหมอหรอกนะแต่เรารู้ว่านี่คือความผิดปกติบางอย่างในร่างกายถูกไหมคะเราแก้ได้เราแก้เลยและกับเราต้องไปกินยาคุณว่าครีมกับกินยาเอาไหนดี โอ้ใช่เพราะว่ากินยามันคือเคมีหมอคนที่เป็นมะเร็งนะยังไม่ยอมกินยาเลยเพราะรู้ว่ามะเร็งมันฆ่าเราฆ่าระบบเราฆ่าทุกอย่างในตัวเราเราก็ต้องตายไปพร้อมมะเร็งนั่นแหละถูกไหมคะแต่ถ้าครีมเราสามารถช่วยได้มันช่วยทั้งระบบเลยค่ะระบบประสาทนะคะใช้เมื่อไหร่บางคนบอกโห ใช้มากกว่าเช้าเย็นอีก แต่อย่างน้อยนะ อาบน้ำให้สะอาดค่ะ เพื่ออะไร เพื่อมันไม่มีอะไรมาเกาะที่ผิวหนังแล้วพอครีมเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราได้รับครีมเต็มที่นะคะ คนที่มีอาการเยอะๆ คนที่ป่วยหลายโรค คนที่อะไรหลายโรคเนี่ยสามารถใช้ครีมได้มากกว่า2ครั้งนะคะ อันนี้เช้าเย็นเฉยๆเนาะคือเบื้องต้นแต่ใช้อะไรคะ ปลายนิ้วเองเนาะหรือบางคนใส่ในขวดสเปรย์ผสมน้ำเช็คแล้วก็พ่นหน้าเลยก็ได้นะบางคนก็พ่นเข้าไปที่คอครีมของเราปลอดภัยนะคะเป็นฮารามด้วยเพราะฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมเขาก็ไม่แนะนำให้กินเพราะว่ามันเป็นของภายนอกแต่กินได้อะอลิสป้ายเลยนะเวลาเจ็บคอขอโทษแตะแล้วก็เข้าป้ายตรงลิ้นเวลามีแผลในปากป้ายที่แผลเวลาที่เหงือกอักเสบป้ายที่เหงือก อัศจรรย์มากเลยค่ะแล้วมันหายอ่ะคิดดูสิไม่ต้องพึ่งอะไรยาอะไรของคุณหมอนะมันช่วยได้หมดแผลในปากก็หายอะไรผุพองต่างๆนี่หายนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะแต่สมมุติว่าถ้าใครชอบอยากจะลดน้ำหนักหรือคิดว่ามีปัญหาลำไส้ต้องทาที่หน้าท้องให้อาบน้ำเสร็จแล้วไม่ต้องเช็ดตัว แล้วก็เอาครีมมาทาเลยมันจะประหยัดไปได้เยอะเนาะเพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะไงคะทาขาก็ได้ทาได้ทั้งหมดทั้งตัวเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะช่วยให้ผิวกระชับช่วยแก้ปัญหาต่างๆเรามีข้ออักเสบมีอะไรต่างๆเราใช้ได้นะคะอาจจะทาด้านหลังจับที่ชีพจรน่ะที่บอกว่าตรงไหนชีพจรตุ๊บๆเนาะ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ใช่ไหมคะเพราะถ้าเราจับไม่ถูกเปลืองไง <laughs> ถูกไหมคะเปลืองเขาซึมได้